ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะแบทแมนแมวแมวสีส้ม วันนี้ผมจะมาเล่นแมป The Strongest Battleground นะครับ ก่อนอื่นผมต้องเปิดคลิปล็อกก่อน เหี้ยไม่งั้นผมเล่นไม่ได้เนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือ top ผมนะ นี่ ก็คือ total kill ก็คือ 482 ไปแล้วนะครับ ส่วน kill ก็คือ 127 นะครับผมนะ ผมเลือกใช้ hunter นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะฝึกวิชานี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ใครหาเรื่องผม ผมหาเรื่องคนนั้นกลับนะครับผมนะ ผมจะเดินอยู่เฉยๆ ดูซิมันจะมีคนมาต่อยผมไหม มันจะมีคนมาฆ่าไหม เฮ้ย โอ้ดี ฉันไม่ทำร้ายนายหรอกเจ้าแมว ผมจะตีคนที่เขาแบบอยู่คนเดียวนะผมนะ เยี่ย อุ้ย อุ้ยแหลกอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูแหลกๆวะ แล้วทำไมเขาเดินอย่างเงี้ยฮัลโหล ฮัลโหล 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 มันแหลกๆอ่ะทุกคน เอ้ย มันแหลกๆอ่ะทุกคน ไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรวะ เอ้ย ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่เกี่ยวอะไร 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 เกี่ยวอะไรกับเขา ไม่มีเกย์เว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี เชี่ย อี ดูด้วยไอ้บ้านี่นี่วะ จริงๆผมก็ใช้ไม่ค่อยเก่งนะ ช่วงนี้เป็น จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแมปนี้สักเท่าไหร่นะผมนะไปติดแมปอื่นซะมากกว่านะ นี่แกเจอกับดักฉันแล้ว <laughs> เจอกับดักฉัน กับดักไหมล่ะ อุ้ย อุ้ยแกจะทำอะไร คิดเหรอ ไป เร็วๆๆใช้ skill นี้สิ yes รอดตาย It's a beautiful day ตูมตูมยังไงล่ะ เรียบร้อย ดูสิ The last Giga Bacon พูดถึงกิก้าเบคอนนะผมมีเพื่อนที่ชื่อว่ากิก้าเบคอนอยู่2 คน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปืนกระพริบได้ โอ้ย อันนี้ใช้นินจา หวัดดีฮะฟูหวัดดีฮะผมจะต้อนรับเขาด้วยการทำอย่างนี้ ไม่รู้ What did I do I don't know but ตอนเนี้ยฉัน เขาถามว่าเขาทำอะไรผิดนะครับซึ่งเกมนี้ก็คือมันต้องต่อสู้นะ ก็คือมันสามารถแบบไอ้นี่ได้ทุกคน โอ้ยชั่วเริ่มแหลกละเริ่มแหลกละทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นมันแหลกโอ้ มันแหลกจนผมตายเลย โอ้โห โอ้มันยังไม่พอใช่ปะโอ้ มันยังแหลกไม่พออีกเลยโอ้ยโอ้ยอย่าทำฉันสิ Is gay เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยให้ผมทำบ้างดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ ยาฮันตือวู้สไปเดอร์แมนหรอสไปเดอร์แมนก็ตายเหมือนกันน่ะ ยา โอ้ยชึบ โอ้ เบาเลย อุ้ย ยาโอ้ยมีแต่คนลุมผม อุ้ยโอ้ ตายไปซะ ตายได้เก เออ พลังฮันเตอร์ผมหมดละ ไม่ฉันโดนแมวต่อย นี่ผมไม่ทำร้ายแมว อันนี้คืออะไรทำโซ่บะ สวัสดี นี่ เฮ้ยเต้นด้วยดีเต้นด้วยดี อันนี้ไม่ใช่ท่าเต้นนี่หว่า นี่ผมต้องควงซ่อมครับ ควงซ่อม ดึงดึงดึง ดูสิ แล้วเขาก็ไปเต้นกันอยู่ตรงนั้นฮะสองคน Yeah. อืม อีอะ อี อะไรอะไอคิด โอ้ อะไรวันนี้ เบาเลยเบาเลย Stop talking about baller. โอ้ชอบอันนี้มากเลย อี อี ได้ไม่ได้ไม่ได้อีอี จะตายอ่ะ โอ้ไม่นะจะโดนตัวตอบ ดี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  นั่นแหละฮะ Please Bro bro please stop นะ เขาบอกว่าหยุดเถอะขอร้อง ไม่ฉันไม่หยุดฉันไม่หยุด อุ๊ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมต่อยแบบนั้นกลางอากาศได้ด้วย โอ้ มันใช้ skill อะไรกันเนี่ยทุกคน เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมไม่แคร์ผมไม่แคร์ ดิ อุ้ย อันนี้เร็วอุ้ยฮ่าฮ่าฮ่าตอบได้ทัน แล้วมันก็ทำสวนผมต่อโอ้โห แล้วผมโดนอะไรควบคู่ไปด้วยก็ไม่รู้ จนได้ Please stop bra ฉันไม่หยุดฉันไม่หยุดเอ้ยฉันไม่หยุดเว้ยเอ้ยฉันไม่หยุด อ่ะไอ้บอลเลอร์โอ้ยไอ้บอลเลอร์ ไอ้บอลเลอร์บอลเลอร์ บอลเลอร์บอลเลอร์ เอ้ยใครได้ช่วยด้วยวะ ดึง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  ได้ก็โดนจนได้ฮะทุกคน ไอ้บอลเลอร์อย่าทำฉันบอลเลอร์ บอลเลอร์อย่า แกจะทำฉันแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าบอลเลอร์เอ้ย เฮ้ยใจนี้เดี๋ยวดิเอ้ยอย่าโดนต่อยหมูเป็นไงล่ะ เออโดนต่อยหมูไหม เขาโดน death counter เรียบร้อยฮะคนนั้น โอ้ เขา death counter death counter กันเลยอ่ะ เอ้ย เด็ด ถ้าผมเปิด ถ้าผมเปิดอันติอีกรอบได้ก็คือ จบนะครับผมนะ แล้วผมก็จะจบคลิปนะครับ ก็คือผมต้องเปิดอันติแล้วก็รออันติหายนะครับ เอ้ย โอ้ย โหซีเรียสพันเลยเหรอหมัดจริงจังนะครับผมนะ The Last Giga Bacon เย้ สวัสดีคนเหล่ามนุษยชาติ เอ้ย อย่าดีไอ้บอลเลอร์ไอ้บอลเลอร์บอลเลอร์ บอลเลอร์ Start talking about baller โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ขอร้องอย่าเปิดอติอย่าอ้าไม่นะ เอ๊ะแล้วมันก็จะมาฆ่าฉันอย่างเดียวใช่ไหม บูม บูมเบมแบบปะดะปงแผ่ว โอ้ย ดูมันทำสิดูมันทำสิ ดูสิ่งที่มันทำสิครับทุกคน โอ้ยโหจมดินเลย ไปต่อยกับเอโกคูนั่นก็ได้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นครับทุ่ม
อุ้ย เอ้ยอีบ้า เอาเฮ้ยโดนลุมเฉย ลุมเปล่าไม่ได้ลุมอ่ะ ใช่ ไม่ได้ลุมนะครับ โอ้ย พอมันจะใกล้จบมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ เอ้ยมันทำท่าอะไรวะ ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่ามันทำอะไรวะมันกางแขนสุดท้ายคือมันทำอันนี้โอ้ สิ่งสุดๆกินเวลาสุดๆไปเลยมันกินเวลาเข้าใจไหมมันกินเวลา มันกินเวลา แล้วมันก็มีคนทำต่อฮะเรียบร้อยไอ้คนที่มันฆ่าผมมันกำตามสนอง ผมต่อยกับไอ้บ้านี่ก็ได้ไอ้ ดัมมี่ ผมต่อยกับไอ้ดัมมี่ก็ได้เอ้ยต่อยฉันเหรอ แกทำฉันเหรอ แกทำฉันเหรอ ทำฉันทำไม โอ้ เอ้ย เอ้ย ให้ฉันใช้บ้างสิไอ้บ้านี่ วันนี้ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ เอ้ย เร็วๆอีชึบชึบชึบ ผมทำอะไรไม่ได้กับเขาเลย ได้เวลาละ hunter มาละ ดุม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  มันมาทำอะไรหน้าผมเนี่ย โอ้ อย่าคนเดียวเดี๋ยวนี้เล่นดีกว่า มันก็ยังจะมาฆ่าผมอยู่ดีนะ อุ้ย บูม อุ้ย เอ๊ะไม่ ฉันไม่อยากตาย โอ้ย ผมหนีละ ผมหนีละ หนีหนีหนี ควันสปร็อก บูม อุ้ย โอ้กำลังจะลาดอยู่แล้ว โอ้ยกำลังจะลาดแล้ว โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องแบทแมนแมวสีส้มด้วยนะครับ บาย